คือเรื่องความร้อนเนี่ยหลายคนบ่นนะว่าปีนี้เนี่ยร้อนจัดร้อนจริงนะครับเราก็ไปคุยกับผู้ที่ประกอบการด้านกิจการร้านอาหารนะครับที่เมืองพอร์ตแลนด์ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ร้อนเป็นพิเศษมากๆเหมือนกันว่าได้รับผลกระทบอย่างไรแล้วก็ลูกค้าเนี่ยคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับคุณเยี่ยมยุทธมีรายงานจากคุณสุภกิจภัทรธีรนนท์มานำเสนอครับ
ครับคุณรัตพลเมื่อวันที่ 13-14 กรกฎาคมที่ผ่านมาเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนก็มีงานที่ชื่อว่า Thai Festival Portland นะครับที่มีการขายสินค้าขายอาหารเครื่องดื่มที่เป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็มีร้านอาหารไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับซึ่ง1สัปดาห์ก่อนจะมีการจัดงานครับหลายพื้นที่ในสหรัฐรวมถึงที่พอร์ตแลนด์โอเรกอนด้วยเนี่ยเผชิญกับคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมนะครับจนอุณหภูมินั้นสูงเกิน100องศาฟาเรนไฮต์หรือว่าราว38องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งแม้จะไม่ได้ร้อนทำลายสถิติแต่ก็ถือว่ากินเวลายาวนานแบบที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับอ้างอิงจากการรายงานของสื่อท้องถิ่น Oregon Live ครับ ทาง VOA Thai ก็ได้ไปคุยกับผู้ประกอบการอาหารไทยนะครับและผู้ใช้ชีวิตในเมืองนะครับว่าได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างก็มีการปรับตัวกันพอสมควรครับ คุณยุทธนามสกุลสวัสดิ์นะครับสวัสดิ์เจ้าของร้านอาหารพญาไทกล่าวว่าอากาศที่ร้อนนี้ก็ทำให้ธุรกิจอาหารได้รับผลกระทบและต้องปรับตัวครับ
ใครที่เปิดอยู่เขาก็ยังได้ business จากพวก delivery หรืออะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนนั่งในร้านเนี่ยหรือบางร้านที่มี patio บางทีก็ต้องปิด เพราะว่ามันร้อนจัดคนก็ไม่อยากนั่ง ก็ถ้าแอร์ในร้านเย็นเราก็นั่งกันในร้านมากกว่า
อีกคนนะครับพิมพิสาบุญถนอมแม่ค้าสตรีทฟู้ดจากรัฐวอชิงตันกล่าวว่าสภาพอากาศนั้นมีผลต่อ
อากาศหนาวกลับกันพวกของปิ้ง
ใครที่เปิดอยู่เขาก็ยังได้
ประเภทสินค้าที่ลูกค้าจะเลือกซื้อครับแต่สำหรับเธอนั้นยอดขายในงานนี้ถือว่าขายดีครับเพราะว่าลูกค้ามาซื้อเครื่องดื่มเยอะครับ
อากาศหนาวกลับกันพวกของปิ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยจะขายดีแต่ส่วนมากลูกค้าก็ไม่ได้สนนะคะต่อให้หนาวยังไงน้ำก็ยังขายดีอะค่ะ
ครับด้านคุณโสตรียาจันสละเจ้าของร้านอาหารไทยกะทิพอร์ตแลนด์กล่าวว่าโดยทั่วไปแล้วฤดูร้อนนั้นเป็นผลดีกับกิจการสตรีทฟู้ดนะครับเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยส่วนมากฝนจะตกบ่อยนะครับแต่ว่ารอบนี้อากาศที่ร้อนผิดปกติก็ทำให้ต้องควบคุมไม่ให้อาหารเน่าเสียจนอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอาหารเป็นพิษนะครับ
ทำตาม Health Department Rule อะค่ะ เราก็จะต้อง ทำตามว่าตามกฎแล้วเราจะต้องควบคุมในอุณหภูมิเท่าไหร่สำหรับอาหารที่เป็นอาหารเย็น อาหารที่เป็นอาหารร้อนเราจะควบคุมในอุณหภูมิเท่าไหร่ทุกร้านจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ในการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ มี rule ใช่มีมาตรการของแต่ละร้าน
ในส่วนของผู้ใช้ชีวิตในเมืองพอร์ตแลนด์ก็เล่าว่าชีวิตของชาวเมืองก็ปรับตัวไปตามสภาพอากาศครับ
It's way worse in Thailand. The temperatures can get worse, higher, and be a lot more humid. Here in Portland,
คริสโตเฟอร์ฟรีเบิร์นชาวเมือง
we usually only get a little over 100 degrees.
พอร์ตแลนด์กล่าวว่าปกติชาวเมืองแห่งนี้ก็มักไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับหาก อุณหภูมิสูงเกิน 100 องศา
It's way more manageable because it tends to be drier here.
ฟาเรนไฮต์แต่ก็ยังมองว่าอากาศร้อนแบบที่ไทยนั้น
The temperatures don't feel as hot as they do in a more humid place.
แย่กว่า นะครับเพราะว่าอากาศที่ชื้นนั้นก็ทำให้มีความรู้สึกร้อนกว่าที่เป็นอยู่นะครับ สำหรับปัตพรผู้ระหงชาวไทยในพอร์ตแลนด์ก็กล่าวว่าสภาพอากาศร้อนนั้นมีผลกับการใช้ชีวิตครับ
ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยกระทบกับการจับจ่ายใช้สอย ถ้าออกไป grocery store ก็ยังดำเนินชีวิตปกติแต่ พูดว่าถ้าเป็น outdoor ทำกิจกรรม outdoor ก็คงเลี่ยงค่ะ ช่วงนี้
ในภาพใหญ่ครับคุณรัตพลนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 คลื่นความร้อนในสหรัฐนั้นค่อยๆเพิ่มจำนวนความถี่ความรุนแรงและเวลาเกิดขึ้นก็กินเวลายาวนานขึ้นเรื่อยๆนะครับตามข้อมูลของหน่วยงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อมสหรัฐและอากาศที่ร้อนขึ้นนั้นก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจหลายประเภทครับโดยเฉพาะในภาคส่วนที่มีการทำงานกลางแจ้งครับเช่นเกษตรกรรมงานก่อสร้างไปถึงไปรษณีย์และก็การขนส่งสินค้าครับโดยรายงานในปี 2020 ขององค์กรรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม Adrienne Arsht Rockefeller Foundation Resilience Center นั้นกล่าวว่าอากาศที่ร้อนจัดนั้นสร้างความสูญเสียให้เศรษฐกิจสหรัฐอย่างน้อย 100,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับและอาจจะขยายเป็น 500,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2050 หากไม่มีมาตรการรับมือที่ดีครับ
ครับก็
น่ากังวลนะ
ตอนนี้นี่ยังเป็นพีคของหน้าร้อนในอเมริกานะคืออาจจะร้อนได้อีกกว่านี้นะครับ
ครับ